พระคาถามหาจักรพรรดิหลวงปู่ดู่ พร้อมวิธีสวด ก่อนสวดหายใจลึกๆนึกถึงภาพหลวงปู่ดู่หรือหยิบรูปมาดู ลูกขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ตั้งสัจจะโดยจะสวดมหาจักรพรรดิทุกวันหรือสัจจะใดก็ตามที่เราคิดว่าทำได้ทุกวัน ด้วยสัจจะที่ลูกอธิษฐานลูกขอความเมตตาหลวงปู่ดู่โปรดเมตตารวมบุญน้อมนำกระแสความคล่องตัวทั้งทางโลกและทางธรรมกระแสสัมมาอาชีพและกระแสโภคทรัพย์แห่งจักรพรรดิเข้ามาสู่ชีวิตประจำวันของลูก และลูกขออธิษฐานเพื่อชาติศาสนาราชบัลลังก์หมู่คณะสัตว์และมนุษย์ทั้งหลายที่ยังเวียนว่ายตายเกิด สิ่งที่ลูกอธิษฐานนี้ลูกขอตั้งสัจจะอธิษฐานขอบารมีหลวงปู่ดู่โปรดเมตตาน้อมนำบารมีรวมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ปฐมบรมมหาจักรพรรดิถึงองค์ปัจจุบันบรมมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ ขอบารมีรวมพระปัจเจกพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ขอบารมีรวมหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู่เป็นที่สุด ขอบารมีรวมของดวงจิตพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีทุกๆดวงจิตตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันและอนาคต ขออาราธนาบารมีทั้งหมดทั้งมวลแผ่ไปทั่วภพภูมิต่างๆทั้งหลายทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุอันประกอบไปด้วยเทพหกชั้นพรหมยี่สิบชั้นเทพพรหมทุกชั้นฟ้ามหาสมุทรโดยทั่วทั้งหมื่นแสนโกฏจักรวาล เทพพรหมเทวาที่เกี่ยวพันกับหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู่หลวงตาม้า เทพพรหมเทวาที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับข้าพเจ้าโดยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคต ท่านปู่พระอินทร์เจ้าฟ้าท่านท้าวจัตุมหาราชทั้งสี่พระยายมราชพร้อมด้วยบริวารทั้งหมด พระศรีสยามเทวาธิราชทุกๆพระองค์ วีรบุรุษและวีรสตรีทั้งหลายที่คอยปกป้องรักษาแผ่นดินสยามโอปาติกะทั้งหลายพระฤาษีและดาบสทั้งหลายศาลเจ้าพ่อหลักเมืองทุกๆจังหวัด พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระราหูวราหกเจ้ากรุงพาลีพระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระเพลิงพระพายพระพิรุณพระยายมราชพร้อมบริวารพญาครุฑพญานาคพร้อมด้วยบริวาร คนธรรพ์ชาวเมืองลับแล และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้เคยไปอธิษฐานไว้ ขอหลวงปู่ดู่ได้โปรดเมตตา น้อมนำท่านทั้งหลายมาร่วมสวดบทพระมหาจักรพรรดิพร้อมกันกับพวกข้าพเจ้า ณ กาลบัดเดี๋ยวนี้ด้วยเถิด บทบูชาพระ พุทธัง ชีวิตตัง เมปูเชมิ ธัมมัง ชีวิตตัง เมปูเชมิ สังฆัง ชีวิตตัง เมปูเชมิ กราบพระหกครั้ง พุทธัง วันทามิ กราบ ธัมมัง วันทามิ กราบ สังฆัง วันทามิ กราบ ครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณัง วันทามิ กราบ มาตาปิตุคุณัง วันทามิ กราบ พระไตรสิกขาคุณัง วันทามิ กราบ บทสมาทานศีลห้า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สามครั้ง พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมจริยาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิสามครั้ง สีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคะสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย บทอาราธนาพระ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามครั้ง พุทธังอาราธนานังกะโรมิ ธัมมังอาราธนานังกะโรมิ สังฆังอาราธนานังกะโรมิ คาถาหลวงปู่ทวด น้อมระลึกถึงหลวงปู่ทวดแล้วว่าคาถาดังนี้ นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควาสามครั้ง คาถาหลวงปู่ดู น้อมระลึกถึงหลวงปู่ดูแล้วว่าคาถาดังนี้ นะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโย สามครั้ง บทขอขมาพระรัตนตรัย โยโทโส โมหะจิตเต นะพุทธัสมิง ปาปะกะโต มะยา ขะมะทะเม กะตัง โทสัง สัพพะปาปัง วินัสสันตุ โยโทโส โมหะจิตเต นะธัมมัสมิง ปาปะกะโต มะยา ขะมะทะเม กะตัง โทสัง สัพพะปาปัง วินัสสันตุ โยโทโส โมหะจิตเต นะสังคัสมิง ปาปะกะโต มะยา ขะมะทะเม กะตัง โทสัง สัพพะปาปัง วินัสสันตุ บทสวดมหาจักรพรรดิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สามครั้ง สวดตามกำลังวัน อาทิตย์หก จันทร์สิบห้า อังคารแปด พุธสิบเจ็ด พฤหัสสิบเก้า ศุกร์ยี่สิบเอ็ด เสาร์สิบ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธันมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยัตถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิ ทูระโต อหังวันทามิ ทาตุโย อหังวันทามิ สัพพโส พุทธธรรมะ สังฆะ ปูเชมิ คำอธิษฐาน สัพเพทั้งสามแดนโลกธาตุ ข้าพเจ้า นามของท่าน ผู้เป็นผู้รับใช้พระพุทธศาสนา ขอนอบน้อมและน้อมนำบารมีรวมแห่งพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอริยบุคคลทุกชั้นภูมิ พระโพธิสัตว์ พระบรมมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ โดยตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน และอนาคต โดยมีบารมีรวมของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญเป็นที่สุด ขอพระบารมีอันหาที่สุดมิได้นี้ โปรดจงส่งไปให้ถึงภพภูมิต่างๆทั้งหลายในทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ อันประกอบไปด้วยเทพหกชั้น พรหมยี่สิบชั้น เทพพรหมทุกชั้นฟ้ามหาสมุทร โดยทั่วทั้งหมื่นแสนโกฏจักรวาล เทพพรหมเทวาที่เกี่ยวพันกับหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ หลวงตาม้า เทพพรหมเทวาที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับข้าพเจ้า โดยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคต ท่านปู่พระอินทร์เจ้าฟ้า ท่านท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ พระยายมราชพร้อมด้วยบริวารทั้งหมด พระศรีสยามเทวาธิราชทุกๆพระองค์ วีรบุรุษและวีรสตรีทั้งหลาย ที่คอยปกปักรักษาแผ่นดินสยาม โอปาติกะทั้งหลาย พระฤาษีและดาบสทั้งหลาย ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองทุกๆจังหวัด พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระราหูวราหก เจ้ากรุงพาลี แม่พระธรณี แม่พระคงคา แม่พระโพธิ์ศพ พระเพลิง พระพาย พระพิรุณ พญาครุฑ พญานาค พร้อมด้วยบริวาร คนธรรพ์ ชาวเมืองลับแล และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้เคยไปอธิษฐานไว้ ตลอดจนถึงสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย สรรพสัตว์ในดินแดนอบายภูมิทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้น ขอโปรดจงได้รับมหากุศลผลบุญบารมีนี้ โดยทั่วทั่วทุกตัวตน ทุกคนทุกท่านเทอญ